ผู้แข่งขันคนแรกครับ คนแรกของเราวันนี้ครับเป็นสาวน้อยหน้าสวยผู้ไม่เคยยอมแพ้แม้จะผิดหวังไปกี่ครั้งแต่เธอก็ยังสู้ที่จะทำตามฝันของตัวเองให้สำเร็จไปพบกับเธอครับนิสนึง อรรัศมิ์ดา
ที่กลับมาไมค์ทองคำสามนะคะก็เพราะว่าอยากให้มันถึงฝั่งที่เราคาดหวังเอาไว้ค่ะสิ่งที่น้องนึงได้มาจากคำคอมเมนต์ของให้คณะกรรมการน้องนึงก็จะมีการเตรียมตัวก็คือแบ่งเวลาซ้อมทุกอย่างแล้วก็เลือกเพลงเนี่ยสำคัญเพราะว่าน้องนึงเนี่ยพลาดมาก็เพราะว่าการเลือกเพลงที่ไม่ถูกกับตัวเองค่ะความรู้สึกที่ต้องกลับมาเรียน training กับครูเทียมนะคะก็ยังดีใจค่ะเพราะว่าครูจะสอนตลอดแต่ละครั้งก็คือจะได้คำสอนที่แตกต่างกันไปไม่เคยเหมือนกัน
หนึ่งเป็นคนที่เก่งมากเก่งจริงๆแต่ไปไม่ถึงดวงดาวสักทีครูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็พยายามช่วยกันแก้ช่วยกันดึงช่วยกัน ช่วยทุกอย่างหนึ่งไม่มีแผลเลยเวลาทำงานเขาสู้ด้วยหัวใจความเป็นลูกทุ่งฝากแฟนไมค์ทองคำไว้ด้วยครับ
ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจมาให้น้องนึงตั้งแต่ซีซั่นแรกนะคะซีซั่นนี้น้องนึงจะทำให้ดีกว่าเดิมช่วยเป็นกำลังใจให้น้องนึงด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ไปพบกับนิดหนึ่งอรรัศมิ์ดาในบทเพลงนางบังเงา
ทุกคืนฉันยืนร้องไห้ ข้างเสา เป็นนางบังเงาปวดร้าว หัวใจ ฉันมีหน้าที่คอยพลีร่างกายให้กับหลายร้อยชายแลกเงินยาใส่ ไป วันวัน ช้ำจำทนเดินถนนคน แล ก้าวหล่นลงเหวแลกเลวกัดฟัน ไม่ช้าโรคภัยก็มาเยี่ยมฉัน หวังรวมคู่สุขสันต์กับชายในฝันช่างมืดมัว เรา นางบังเงาใครเล่าจะมอง ทุกคนหมายจองชั่วเล่นเมียผัว ฉันอยากตะโกนให้รู้กันทั่ว ถึงเป็นหญิงชั่ว ขายแต่ตัวหัวใจไม่ขาย ทุกคืนที่เก่าฉันเฝ้ายืนคอย สงสารลูกน้อยขาดพ่อเดียวได้ ลูกเอ๋ยอย่าเศร้าแม่เจ้ายอมอาย ขายตัวเลี้ยงเจ้า ใหญ่วันนี้คงได้ ค่าเทอมโรงเรียน
นางบังเงาครับนิสนึงนะครับ สวัสดีครับน้องนิสนึงนะครับแหมวันนี้เราเจอกันอีกแล้ว เป็นไงครับวันนี้ความรู้สึกในตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็โล่งแล้วค่ะ
โล่งแล้วเนาะ
ค่ะ
นะฮะการกลับมาครั้งนี้ อะไรทำให้เราอยากกลับมาสู้ต่อครับนิสนึง
ก็ตัวหนูเองนะคะก็
อืม
เราอยากจะทำความฝันให้ให้ไปถึงฝั่งแล้วก็ต้องสู้ค่ะ
อืมนะครับความมั่นใจล่ะครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ค่ะ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าเต็มที่นะครับเรามาฟังเสียงจากคณะกรรมการกันบ้างดีกว่านะครับเชิญอาจารย์โนตครับ
นิดหนึ่งครับ หนูอ่ะคือเศร้ากับอารมณ์เพลงอ่ะมันเศร้าได้เสียงหนูมันมันมันมีเนื้อเนื้อเสียงในความเศร้าอยู่แล้วในเพลง เพียงแต่ว่าพลังหนูรู้สึกว่าเบา ด้วยเนื้อเศร้าเสียงเราเศร้าแต่การร้องมันเอื่อย เอื่อยมันเอื่อยเป็นสายน้ำที่ก็เหมือนเราเปิดน้ำก๊อกมันมันน่าจะสู้อย่างเงี้ยแต่ถามว่าเสียหายไหมไม่เสียหายถ้าผ่านเข้ารอบต่อไปไม่ว่าเพลงอะไรนะลูกนะพยายามให้มันมีพลังมากกว่านี้ พลังที่จะดันเราไปสู่เส้นชัยและความสำเร็จที่หนูตั้งใจ นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์โน้ตครับเชิญพี่สุครับ
ค่ะนิดนึง นับถือหัวใจของหนูจริงๆนะคะ ดีลูก สู้ต่อไปแบบนี้แหละ อย่ายอมแพ้นะคะอายุก็ยังน้อยด้วยแรงก็ยังมีนะคะ การร้องวันนี้การเลือกเพลง ได้คะแนนจากพี่สุค่อนข้างเยอะ นะคะ ก็มีความรู้สึกเดียวกับพี่โน้ตคือวันนี้รู้สึกหนู low power มาก มันเหมือนรู้สึก มันเลื่อยเลื่อยไปแบบมันไม่มีลูกแบบเน้นหนักเลย แต่วันนี้นิดนึงก็ทำได้ดีนะคะยังไงก็ขอให้โชคดีนะลูก
ครูสลาครับเชิญครับ
ครูมองว่าการเดินทางบน ถนนสายลูกทุ่งของนิดหนึ่งเป็นเรื่องที่ ที่น่าชื่นชมนะฮะ ไม่เคยท้อไม่เคยถอดใจ เราก็ได้เห็นพัฒนาการ ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยก็คือเรื่องของหัวใจ ชัดเจนมากว่านิดหนึ่งดีขึ้น นะฮะ ดีขึ้นกล้าที่จะกลับมานี่ก็ก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็กล้าเลือกเพลงที่แตกต่างออกไป น่าสนใจและสอดคล้องกับบุคลิกของหนูด้วยทั้งบุคลิกเสียงและบุคลิกคนครูก็ให้คะแนนการเลือกเพลง ในระดับสูง นะครับ และก็ภาพรวมการร้องก็โดดเด่นในเรื่องของการสื่ออารมณ์ คะแนนอารมณ์ครูก็ก็ให้สูง แต่ปัญหาจะอยู่ที่พลังของนิดนึง มันนี่เหมือนไม่สบายเลย เหมือนดันไม่ออกเหมือนมันเหมือนไม่ได้ดั่งใจประมาณนั้นนะฮะครูมองในฐานะที่ครูเคยร้องเพลงนี่ถ้าอาการนี้คือมันไม่ได้ดั่งใจ ประมาณนั้นนะภาพรวมก็เลยเป็นเรื่องของพลัง แต่มาถึงตรงนี้แล้วครูก็คิดว่านิดหนึ่งทำได้ดีที่สุดแล้วเป็นกำลังใจนะครับ
เชิญครูเทียมครับ
ครับนิดหนึ่งครับ อันนี้มีความรู้สึกเดียวกันกับครูสลาชอบเรื่องอารมณ์ เรื่องการบอกเล่า เราพลอยเชื่อไปด้วยว่าผู้หญิงคนนี้เหรออ๋อนี่นางบังเงาเหรอใช่ไหมฮะยิ่งใส่ชุดดำเข้าไปด้วยเราก็เลยอืมเขาทุกข์นะแต่เขาสู้เพื่อลูกน้อยอันเนี้ยหนึ่งทำได้ครูว่าหนึ่งมาทุกครั้งเนี่ยปรารถนาหนึ่งก็คือเรื่องการแข่งขันแต่ปรารถนาหนึ่งของหนึ่งเนี่ยเวทีนี้เป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ ตรงนี้ประสบการณ์นะลูกนะประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่วันนี้ไม่รู้จะพูดคำไหนอยากให้หัวใจหนูเข้มแข็งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครูเทียมขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับสำหรับคำแนะนำคำบอกกล่าวที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้แข่งขันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผ่านไปหนึ่งแล้วนะฮะเหลืออีกสี่ครับเดี๋ยวเราจะพักตรงนี้สักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับไมค์ทองคำครั้งที่สาม
ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ไปพบกับนิดหนึ่งอรรัตดาในบทเพลงนางบังเงา
ทุกคืนฉันยืนร้องไห้ข้างเสา เป็นนางบังเงาปวดร้าวหัวใจ ฉันมีหน้าที่คอยพลีร่างกายให้กับหลายร้อยชายแลกเงินยาใส่ ไป วันวัน ช้ำจำทนเดินถนนคน แล้ว ก้าวหล่นลงเหวแลกแล้วกัดฟัน ไม่ช้าโรคภัยก็มาเยี่ยมฉัน หวังรวมคู่สุขสันต์กับชายในฝันช่างมืดมัว เรานางบังเงาใครเล่าจะมอง ทุกคนหมายจองชั่วเล่นเมียผัว ฉันอยากตะโกนให้รู้กันทั่ว ถึงเป็นหญิงชั่ว ขายแต่ตัวหัวใจไม่ขาย ทุกคืนที่เก่าฉันเฝ้ายืนคอย สงสารลูกน้อยขาดพ่อ เดียวได้ ลูกเอ๋ยอย่าเศร้าแม่เจ้ายอมอาย ขายตัวเลี้ยงเจ้า ใหญ่วันนี้คงได้ ค่าเทอมโรงเรียน
นางบังเงาครับนิสนึงนะครับ สวัสดีครับน้องนิสนึงนะครับแหมวันนี้เราเจอกันอีกแล้ว เป็นไงครับวันนี้ความรู้สึกในตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็โล่งแล้วค่ะ
โล่งแล้วเนาะ
ค่ะ
นะฮะการกลับมาครั้งนี้ อะไรทำให้เราอยากกลับมาสู้ต่อครับนิสนึง
ก็ตัวหนูเองนะคะก็
อืม
เราอยากจะทำความฝันให้ให้ไปถึงฝั่งเราก็ต้องสู้ค่ะ
อืมนะครับความมั่นใจล่ะครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
ค่ะ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าเต็มที่นะครับเรามาฟังเสียงจากคณะกรรมการกันบ้างดีกว่านะครับเชิญอาจารย์โนตครับ
นิดหนึ่งครับ หนูอ่ะ คือเศร้ากับอารมณ์เพลงอ่ะมันเศร้าได้เสียงหนูมันมันมันมีเนื้อเนื้อเสียงในความเศร้าอยู่แล้วในเพลง เพียงแต่ว่าพลังหนูรู้สึกแบบเบา ด้วยเนื้อเศร้าเสียงเราเศร้าแต่การร้องมันเอื่อย เอื่อยมันเอื่อยเป็นสายน้ำที่ก็เหมือนเราเปิดน้ำก๊อกมันมันน่าจะสู้อย่างเงี้ยแต่ถามว่าเสียหายไหมไม่เสียหายถ้าผ่านเข้ารอบต่อไปไม่ว่าเพลงอะไรนะลูกนะพยายามให้มันมีพลังมากกว่านี้ พลังที่จะดันเราไปสู่เส้นชัยและความสำเร็จที่หนูตั้งใจ นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์โน้ตครับเชิญพี่สุครับ
ค่ะนิดนึง นับถือหัวใจของหนูจริงๆนะคะ ดีลูก สู้ต่อไปแบบนี้แหละ อย่ายอมแพ้นะคะอายุก็ยังน้อยด้วยแรงก็ยังมีนะคะ การร้องวันนี้การเลือกเพลง ได้คะแนนจากพี่สุค่อนข้างเยอะ นะคะ ก็มีความรู้สึกเดียวกับพี่โน้ตคือวันนี้รู้สึกหนู low power มาก มันเหมือนรู้สึก มันเลื่อยเลื่อยไปแบบมันไม่มีลูกแบบเน้นหนักเลย แต่วันนี้นิดนึงก็ทำได้ดีนะคะยังไงก็ขอให้โชคดีนะลูก
ครูสลาครับเชิญครับ
ครูมองว่าการเดินทางบน ถนนสายลูกทุ่งของนิดหนึ่งเป็นเรื่องที่ ที่น่าชื่นชมนะฮะ ไม่เคยท้อไม่เคยถอดใจ เราก็ได้เห็นพัฒนาการ ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยก็คือเรื่องของหัวใจ ชัดเจนมากว่านิดหนึ่งดีขึ้น นะฮะดีขึ้นกล้าที่จะกลับมานี่ก็ก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็กล้าเลือกเพลงที่แตกต่างออกไป น่าสนใจและสอดคล้องกับบุคลิกของหนูด้วยทั้งบุคลิกเสียงและบุคลิกคนครูก็ให้คะแนนการเลือกเพลง ในระดับสูง นะครับ และก็
ที่ผู้แข่งขันคนแรกครับ คนแรกของเราวันนี้ครับเป็นสาวน้อยหน้าสวยผู้ไม่เคยยอมแพ้แม้จะผิดหวังไปกี่ครั้งแต่เธอก็ยังสู้ที่จะทำตามฝันของตัวเองให้สำเร็จไปพบกับเธอครับนิสหนึ่งออนลัดดา
ที่กลับมาไมค์ทองคำสามนะคะก็เพราะว่าอยากให้มันถึงฝั่งที่เราคาดหวังเอาไว้ค่ะสิ่งที่น้องนึงได้มาจากคำคอมเมนต์ของให้คณะกรรมการน้องนึงก็จะมีการเตรียมตัวก็คือแบ่งเวลาซ้อมทุกอย่างแล้วก็เลือกเพลงเนี่ยสำคัญเพราะว่าน้องนึงเนี่ยพลาดมาก็เพราะว่าการเลือกเพลงที่ไม่ถูกกับตัวเองค่ะความรู้สึกที่ต้องกลับมาเรียนเทรนนิ่งกับครูเทียมนะคะก็ยังดีใจค่ะเพราะว่าครูจะสอนตลอดแต่ละครั้งก็คือจะได้คำสอนที่แตกต่างกันไปไม่เคยเหมือนกัน
หนึ่งเป็นคนที่เก่งมากเก่งจริงๆ แต่ไปไม่ถึงดวงดาวสักทีครูไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็พยายามช่วยกันแก้ช่วยกันดึงช่วยกัน ช่วยทุกอย่างหนึ่งไม่มีแผลเลยเวลาทำงาน เขาสู้ด้วยหัวใจความเป็นลูกทุ่งฝากแฟนไมค์ทองคำไว้ด้วยครับ
ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจมาให้น้องนึงตั้งแต่ซีซั่นแรกนะคะซีซั่นนี้น้องนึงจะทำให้ดีกว่าเดิมช่วยเป็นกำลังใจให้น้องนึง